เรียนท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเมืองปัง นายชัยวัฒน์ ไกรราช คณะครู และบุคลากรทางการศึกษาทุกท่าน ดิฉัน นางสาวชญภิชา สุวรรณพรหม ชื่อเล่นออฟฟี่ เกิดวันอังคารที่ สิบสี่ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ปัจจุบันอายุ ยี่สิบเก้า ปี เชื้อชาติไทย สัญชาติไทย ศาสนาพุทธ วุฒิการศึกษา ปริญญาตรี คณะครุศาสตร์ สาขาคอมพิวเตอร์ศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี ปริญญาโท คณะครุศาสตร์ สาขาวิจัยและการประเมินผลการศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี ข้อมูลการทำงาน ปฏิบัติหน้าที่เป็นพนักงานราชการในตำแหน่งผู้สอน ณ โรงเรียนบ้านเมืองปัง ตำบลอุ่มจาน อำเภอประจักษ์ศิลปาคม ตั้งแต่วันที่ สิบห้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ จนถึงปัจจุบัน ผลงานที่ภาคภูมิใจ นักเรียนได้รับรางวัลเหรียญเงิน กิจกรรมการแข่งขันการสร้างหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ อีบุ๊ก ทั้งระดับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น และนักเรียนชั้นประถมศึกษาตอนปลาย ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ครั้งที่ หกสิบเจ็ด อีกทั้งนักเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศ การแข่งขันหุ่นยนต์สร้างสรรค์ ระดับประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก ในระดับกลุ่มเครือข่าย มีการวัดประเมินผลตามสภาพจริง โดยใช้แฟ้มสะสมงาน ชิ้นงาน แบบฝึกหัด โดยการวัดการประเมินผลดังกล่าวครอบคลุมทุกๆด้าน ได้แก่ ด้านความรู้ การปฏิบัติ กระบวนการ และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ทั้งนี้เพื่อส่งเสริมพัฒนาการของนักเรียนทั้งสี่ด้าน ผลที่เกิดจากการจัดการเรียนรู้ ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้กับนักเรียน โดยร่วมมือกับคณะครู จัดทำหลักสูตรสถานศึกษา วิเคราะห์หลักสูตร จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ ผลที่เกิดจากการพัฒนาทางด้านวิชาการ ส่งผลให้ตนเองได้รับการปรับวุฒิการศึกษาให้สูงขึ้น พัฒนาผู้เรียนด้านคุณธรรม จริยธรรม ความมีวินัยในตนเอง ซึ่งมีผลงานที่เป็นประจักษ์ โรงเรียนมีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น ผลที่เกิดกับสถานศึกษา จากการที่สถานศึกษามีการวางแผนปฏิบัติราชการในการพัฒนา มีเป้าหมาย มีทิศทางในการดำเนินงานเพื่อพัฒนาสถานศึกษา โดยมีการจัดกิจกรรมโครงการต่างๆ อย่างเป็นรูปธรรม การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ใช้รูปแบบ การจัดการเรียนรู้แบบเชิงรุกออนไลน์ ที่เน้นวิธีการปฏิบัติ และมีความหลากหลาย สอดคล้องกับสาระ มาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัด และจุดประสงค์การเรียนรู้ โดยมุ่งหวังให้ผู้เรียนได้รับความรู้ และวิธีการเรียนรู้ที่หลากหลาย และเกิดผลสัมฤทธิ์ตรงตามเป้าหมายของสถานศึกษาอย่างสูงสุด โดยมุ่งหวังให้ผู้เรียนได้รับความรู้ และวิธีการเรียนรู้ที่หลากหลาย และเกิดผลสัมฤทธิ์ตรงตามเป้าหมายของสถานศึกษาอย่างสูงสุด ตลอดจนนำเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนการสอน ได้มีการใช้แอปพลิเคชันต่างๆ ในการประกอบการเรียนการสอน เช่น Google Classroom Google Sites Google Meet โอ บี เอส WordWall Live Worksheet โดยมีการสร้างและพัฒนาเครื่องมือเพื่อใช้ในการวัดผลและการประเมินผลการเรียนรู้อย่างหลากหลาย และครอบคลุมทั้งด้านพุทธิพิสัย ทักษะพิสัย และเจตพิสัย โดยใช้แบบทดสอบก่อนเรียน แบบทดสอบหลังเรียน แบบประเมินผลการปฏิบัติกิจกรรม และแบบประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ สอดคล้องกับสาระ มาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัด ดิฉัน นางสาวชญภิชา สุวรรณพรหม ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการ การพิจารณาการเลื่อนค่าตอบแทนของพนักงานราชการ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขตสอง และจะน้อมนำคำชี้แนะ แนวทางการพัฒนาคุณภาพการศึกษา การพัฒนาตนเองให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป ขอบคุณค่ะ